โดยพี่น้องครับ วันนี้ผมมีสาวสวยมานั่งนำ สิถามน้อง ให้พี่น้องฟังเปิดใจ ทุกมุม ทุกอย่าง เว้าออกมาหมด มื้อนี้ล่ะ เวลาซื้อซื้อว่างไหน
ชื่อเฟื่องฟ้าค่ะ
น้องฟ้า สิมาเป็นนางเอกอยู่ในช่องสายัณห์ วันรุ่งนี่ล่ะ พี่น้องฝากติดตามไว้นำแน่เด้อฝากติดตามน้องเขานำแน่ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ ตอนนี้โสด โสดอย่างเป็นทางการเนาะ
ค่ะ เป็นทางการเลยค่ะ
โสดอย่างเป็นทางการ เสียงเขาฮอดผมบ่ เสียงสิเบาหน่อย แต่ว่าเสียงข้างก็สิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าหนูกินอะไรไม่รู้อะไรมันติดอ่ะ
บาทนี้สิถาม ตอนนี้คือโสด แต่ เคยมีแฟนมาบ่
เคยมีแฟนค่ะ แต่บ่เคยแต่งงาน
ยังบ่ทันได้จัดงานแต่งเนาะ
บ่ค่ะ
แต่ว่าเคยมีแฟนเคยอยู่นำกันอยู่
ค่ะ แม่นค่ะ เฮ็ดธุรกิจนำกัน แล้วบัดนี้มันก็หลายเรื่อง ก็เลยต้องแยกรากันไป แยกกันไปเติบโต
แยกย้ายกันไปเลิกกัน
แม่นค่ะ
เออ เพื่อ บางสิ่งบางอย่างเขาบ่เข้าใจกัน ก็เลย แยกกันซะก่อน
ค่ะ
ใจดีกันตกลงกันได้ก็จังกลับมาหากันอีก
อาจจะ
คิดว่า
มัน มันน่าจะบ่มีรอบที่สามแล้ว
ฮะ
มันจะบ่มีรอบที่สามแล้วไง
รอบที่สาม
แม่น
อันนี้เป็นผู้เบา คนแรกบ่
โอ้ บ่แม่นคนที่ห้าสิบแล้วติ
ปา
<laughs>
ด คนที่หาสิบแล้วโอ้ยตั้งไม่คนสินะสายัณห์ ยับเขาคนสินะ
ค่ะ
คนที่เอาคันคันขอถามเรื่องคนที่หนึ่งมานี่
นึก
ได้บ่
ได้ค่ะ
จักปีที่เฮาได้พ่อผู้เบาคนที่หนึ่ง
ตั้งแต่ อ่า อายุประมาณสิบหกปี
สิบหกปี
แม่น มันก็ช่วงนั้นเป็นวัยรุ่นเนาะเรา
วัยรุ่น
เราก็ยังบ่ได้จริงจังอิหยัง
คือ อ๋อแต่ว่านั่นก็
ค่ะ
เห็นเขาเว้าก็อยากคิดอยากลองอยากเล่นอยากเบิ่งประมาณนั้น
แม่น แม่นค่ะ แม่น มันก็เป็นแบบ
อืมตอนนี้ก็อายุไกลมาแล้วอายุ
แม่นค่ะ
แต่คนยังสวย คนตัวน้อยน้องฟ้านะครับ
ค่ะ
โอ้ยสิถามบ่น้องบัด
<laughs>
เที่ยแรก นี่เนาะ ที่เขาเสียให้เขาเที่ยแรกนี่ผู้เบากลุ่มเขานี่ หรือเขากลุ่มเขาก่อน
ฮ้วย เราก็เป็นผู้จู่โจมแหละ
<laughs> บ่ตกใจบ่อีหล่ะ
บ่จ้ะ
อ๋อ เขา
มัน มันก็ต้องลองแหน่
เขาล้อเราหรือเราล้อเขา
มันก็ทั้งสอง ทั้งล้อกันนั่นแหละ
อ๋อ เขา เขาก็
เขาก็อยากได้เรา เราก็อยากได้เขาหั้นล่ะอืม
อ๋อผู้บ่าวผู้นั้นหล่อบ่
ก็หล่อ หล่อเลยแหละ
อ๋อ ล่อไป
แม่น
ล่อไปบ้านเขารึล่อไปบ้านเรา
ก็รอบตอนนั้นน่ะก็คือ
รึไปรีสอร์ท
อุ๊ย เขาก็มาบ้านเลยนั่นแหละ
โอ้ เขาเข้ามาหาเราอยู่บ้าน
แม่น ค่ะ
พ่อแม่เดะ
เลิกเรียนเลิกเรียนก็คือว่า เขาก็
ยังเรียนอยู่
ตอนนั้นก็ยังเรียนอยู่ไง
อืม
เขาก็มาหาอยู่บ้านแบบทุกมื้อทุกมื้อ จนแบบทางบ้านเราก็ ก็เปิดใจ เออ ผู้บ่าวมาเล่นอยู่บ้านเด้อจั่งซี้น่ะ
แม่ก็รับรู้
แม่น ทั้งสองก็รับรู้แหม
อ๋อ
แม่นค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นก็ยังมักกันอยู่
มักกันอยู่ค่ะ
อืม
มักกันซื่อซื่อบ่ ตอนนี้บ่แม่นมีลูกแล้วติคนนั้นน่ะ
บ่
แม่น
เขาก็ไปมีเมียใหม่
แม่น บ่ถือว่ามีเมียใหม่ดอก ผู้สาวใหม่
อ๋อ มีผู้สาวใหม่ไปเรื่อยเรื่อย
อืม แม่นค่ะ
บาดนี้ เขา
พอ พอเรา อันนี้เว้าถึงคนที่สองแล้วเด้อบัดนี้
โอ๊ยๆๆๆ
คน คนที่สองมัน
เอาเอา เอาคนที่หนึ่งซะก่อน
คนที่หนึ่งมัน มันซับซ้อน
โอ้มัน
มัน
มันบ่ได้กันติ
มันบ่โอเค เคมีบ่ตรงกัน แม่นค่ะ
อ๋อ เอาคนที่สองบัดเอา
คนที่สองขอเงินดีหลายก็เลยเลิกรากันไป อันนี้จบแบบง่ายง่าย
อ๋อ เขาขอเงินเรา
แม่น ขอเงินแบบ คือเราก็เฮ็ดงานตอนนั้นเป็นเด็กเสิร์ฟ เป็นเด็กเสิร์ฟ
อ๋อเป็นเด็กเสิร์ฟ
เราก็มี เราก็ถือบ่
มาไถแต่เงิน
แม่น ไปแดกตายกับเหล้า
ฮ้วย ก็บ่เป็นตาแล้วเนาะซั้นน่ะ
อืม แม่นค่ะ
เออ บาดนี้ผู้ที่สาม
ผู้ที่สามนี่เป็นครู แต่
เป็นครู
แต่เป็นผัวเขา
ฮึ
<laughs> แต่เป็นผัวเขา
เป็นครู ครูโรงเรียนสอนเรานี่บ่
แม่น บ่ ครูบ่ได้สอนเรา
แต่ว่าอยู่คนละห้อง เพิ่น
คนละโรงเรียนคนละโรง
อ๋อคนละโรงเรียน
ค่ะ
ว่าอยู่โรงเรียนเดียวกันไปเอาคะแนนติซั้นดอก
ก็เป็น ก็เป็น เอ่อ ลูกค้าที่อยู่ในร้านนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เพิ่นมาเจ้าแล้วเดะบาด บ่ถามดอกว่าเขาชื่อหยัง โรงเรียนหยังก็บ่ถาม
<laughs> บ่ถามบ่บอกค่ะ บ่บอก
อืม
ก็มันก็มีการเลิกราล่ะ ผู้ใดสิอยากเป็นน้อยเนาะ แม่นบ่
เออ ก็แม่นอยู่
นั่นล่ะ เราเลยหนี หนีเขามาจนมาได้พ่อใหญ่